ผู้เล่นรายชื่อผู้เล่นของ
หมายเลข
ญี่ปุ่นนะครับ
5 จักรราชโทนหงสา
นากิโซมามาซาเมอิฮาระนาริโอโอมุระโมโตฮิโร่ยามากุชิมาซากิโยเมโซโนะ
หมายเลข 6 สนอโลกสว่าง หมายเลข
ฮิโรชิ
12 สุรชัยจตุรพัทรพงศ์
นานามินะครับแล้วก็มีคาซูมิโมริชิมะโชจิโจ
หมายเลข
ชิโมกาวะ
14 วรวุฒิศรีมคะ
แล้วก็หมายเลข23ครับทาดาชินากามุระ
หมายเลข
ซึ่งสถิติของคู่นี้เจอกันในรอบระยะประมาณ 10 กว่าปีที่ผ่านมานี่เจอกันมา
เจ้าที่สำรองสมหมายวีระชิงชัย
15 ครั้งนะครับทีมชาติไทยสามารถเอาชนะเขาได้ครั้งเดียวในยุคที่อาจารย์ประวิชัยสามคุมทีม แล้วนอกจากนั้นก็เขาชนะเราอย่างเลวก็แค่เสมอครับเอาละครับเริ่มการแข่งขันญี่ปุ่นบุกจากซ้ายไปขวาในชุดสีเสื้อน้ำเงินกางเกงขาวความฟิตไม่ต้องพูดถึงกันครับเข้ามาเก็บตัวที่เมืองไทยนั้นก่อนการฟาดแข้งจะเริ่มถึง1 สัปดาห์ด้วยกัน ให้ชินกับสภาพอากาศ วันนี้อากาศก็เป็นใจญี่ปุ่นนะคุณวิโรจน์
ครับ
ในสนามสุบนี่ไม่ค่อยจะร้อนเท่าไหร่ จากกระโทนหงสาครับโยนออกไปให้พงศ์ธร เทียบทองวรวุฒิศรีมาคะ มาออกซะก่อนครับวรวุฒิศรีมาคะ จากสิงห์เทโรศาสนะ ไทยเราเล่นบอกว่าจะตั้งเกมรับ15 นาทีแรกแต่ตอนนี้ไม่ตั้งแล้วครับเปิดเกมบุกเลยแล้วก็เนติพงศ์ครับลูกนี้ก็เกือบไปเหมือนกัน ทักทายอิฮาร่าครับ อิฮาร่าที่มงออกไปนั่นเป็นนักฟุตบอลยอดเยี่ยมทวีปเอเชีย ไปให้กับทางด้านของโอมุระ โอมุระออกมาให้กับนากามุระ หลอกจะมาหลอกดุสิตได้ยังไง นี่สนามสุบดุสิตเฉลิมแสนครับ อดีตมิดฟิลด์ที่มาเล่นกองหลังในสมัยของคุณธวัชชัยตอนนี้ก็ยังเล่นกองหลังอยู่ วันนี้คุณธวัชชัยก็มานะครับอดีตผู้จัดการทีม ครบรอบวันเกิด54 ปีมาฉลองในสนามศุภชลาศัยด้วย ของไทยเราเกี่ยวแล้วก็สนอครับ สนอปั๊มอีกทีหนึ่งโอ้โห ออกไปที่วรวุฒิคืนมานาทีจ่ายสั้นๆสวยครับพงศ์ธรแล้วเปิดเกมไปแล้วครับอิซา ลูกนี้ อีฮาร่าต้องออกมาตัดเลย นี่ครับผู้รักษาประตูก็คือชิโมคาวะ ไทยแล้วทุ่มมาที่สนอไปที่กฤษดาบีบเข้ามาในกฤษดามาที่สนอ ดึงหลอกสองคนแล้วก็ถูกแซนด์วิชครับเราได้ฟาวล์ เอาละครับเกมไม่เป็นรองเท่าไหร่ผ่านมาประมาณ5 นาทีกว่าๆ เสร็จเฉลิมแสนมีวรวุฒิศรีมาคะครับตัวสูงสูงขึ้นไปอยู่เสาสอง ตากไปเสี่ยงกันแล้วครับขึ้นไปตรงนี้ โอ้ยหลอกสวยเหลือเกินครับหมายเลข6ยามากุชิ ถ่ายไปที่มาเอโซโนะ นี่คนนี้แหละครับที่ทำให้ไทยแพ้ญี่ปุ่นไป5-0ที่สุพรรณ แล้วก็บอลไปถึงข้างครับแล้วก็โยนเข้ามาคาซุมงลูกนี้ใช่โยงคว้าไว้สบายตั้งแต่เอเชียนเกมที่ ปักกิ่งครับที่ไทยเราได้ที่4นั่นก็ชัยยงนี่ครับเป็นนายทวารเฝ้า ประตูให้ทีมไทย ลูกนี้วรวุฒิโชว์ มั่นใจตัวเองขึ้นเยอะครับวรวุฒิมาเล่น อาจารย์ชันวิทย์มาคุมนี่แกมั่นใจ ไปแล้วครับไม่ล้ำหน้าเลยครับวรวุฒิศรีมะคะวรวุฒิศรีมะคะครับจากสงขลา บังไว้ก่อนยังไม่กล้าโยน คืนกลับหลังมากฤษดากฤษดาก็ไม่โยน อีกทีหนึ่ง พงธรยังไม่มีจังหวะพลิกคืนกลับมาสุชัย สุชัยไปเองลูกนี้ญี่ปุ่นต้องซ้อน2คน มาถึงกีฬาสิริโชติ โอ้ยไล่มา ญี่ปุ่นไล่ทุกตัวครับข้างหน้านี่ครับเพรสซิ่งมาเลยดุสิตเฉลิมแสน ดุสิตตักไปไม่พ้น สุชัยแล้วก็เนติพงศ์เสนวินเนติพงศ์เกือบไปแล้ว <laughs> ไปที่หมายเลข15โมริชิมะ เล่นลูกสั้นสลับกันครับช็อตลองครับคืนกลับหลังแล้วก็โอ้ยลูกนี้ ฟาวครับสุรชัยจิรสิริโชติ นี่ครับจังหวะที่ยึกหลอกนิดหนึ่งสุรชัยถลำก็เลยมา กวาดไว้ก่อน
ทำท่าเหมือนจะยิงแล้วก็ไม่
ครับ เหยียบประมาณสัก25 หลา คาซูครับ คาซูยิงด้วยมาลูกนี้มันซ้ายตกพื้นก่อนใจหายว่ากันทั้งสนามครับแต่ว่าชัยโยงเก่าไปเติมข้างหน้าได้สนอนี้จะไม่ขึ้นไปในแดนหน้ามาก เพราะฉะนั้นต้องเก็บบอลเยอะทีเดียวแล้วครับตรงนี้เจออีกแล้วครับสนอ สุรชัยมาที่สุรชัยครับสุรชัยมี2สุรชัยไปแล้วครับเนติพงษ์วิ่งทิ้งไปที่ว่างอย่างนี้นะครับที่จะมีสิทธิ์ แล้วก็ลูกนี้เรายังได้อยู่ ส่งมาที่พงธรโยนเข้าไปเสาไกลเติมเข้ามากิจจาเพชรดิตเจาะพักออกไปกิจจาตักมาที่วรวุฒิยิงซ้าย โอ้โห บนอัศจรรย์ก็ปลิวสวายแล้วครับคุณไพโรจน์
ครับ
นี่แหละครับคนดูถือธงชาติกันมาด้วยทั้งผืนเล็กผืนใหญ่
ของญี่ปุ่นนะครับที่ขนกลองมาเชียร์นี่ยังไม่ได้ตีครับ
ยังครับ บอมยาวไปให้กับบรวุฒิศรีมะคะ เรายังได้กฤษดาเสี่ยงนะครับโยนมาให้เนติพงษ์ยัง ได้มาพยายามจะคืนกลับมาดูสิแล้วก็สุรชัยครับสุรชัยใส่โค้งมาสุรชัยไหล ไม่มีจังหวะครับญี่ปุ่นวางอยู่ญี่ปุ่นมงทิ้งมา สุรชัยมาที่ดุสิตสนอโยนไปมุมทองสวยเหลือเกินครับวรวุฒิศรีมาคะวรวุฒิคืนจะมาที่กฤษดาล็อกไว้วรวุฒิยิงลูกนี้ อดีตยอดทีมของเอเชียครับญี่ปุ่น ซึ่งทำให้ศักดิ์ศรีของเขาสามารถที่1 ใน 4 นอกนั้นตจวทั้งนั้นครับทีมชาติของเรา โอ้วรวุฒิศรีมาคะพยายามจะ เล่นลูกของอำนาจเฉลิมชวลิตครับอีแงงแต่ว่าไม่ได้ผล มาโซโนะมั่วแล้วครับตรงนี้ออกมาที่พงธรจ่ายเนติพงศ์ลูกนี้ลื่นอีกแล้วไม่แล้วนะพงธรไปเนติพงศ์เอาไปทีนึง โอ้โห พงธรสไลด์ไว้ ขยันจริงๆครับพงธรเทียบทอง อดีตนักบอลยอดเยี่ยมระดับไทยแลนด์คัพแล้วครับจากสงขลา ดูสิทธิ์เฉลิมแสนข้างหน้าสองคนวิ่งสลับกันโยนทิ้งไปที่ว่างไม่น้ำหนักไม่ดีครับ คาซู โอ้โหวันนี้ทั้งสุรชัยทั้งจักรราชครับหันไปนี่เจอคาซูต้องอาแล้วครับเนติพงศ์กลางมีสุรชัยให้มาที่สุรชัยดึงเกมนิดนึงเจอสองคนไม่ไหวยังได้อยู่สุรชัย ยิงไกลเลยวรวุฒิศรีมาครับ เราจะได้ทุ่มที่ดุสิตเฉลิมแสน นาทีแลบขึ้นมาคนหนึ่งถูกมาร์กหมดนาทีจะลองส่องไกลนาทียิงไกลดีนะครับนี่ โอ้โห35 หลา มานาทีทองสุขแก้ว เคยยิง
มิดเดิลสโบรครับ
มิดเดิลสโบรครับไกลๆนี่เข้ามาแล้วมาดุสิตเฉลิมแสน สนอ ไปได้ เอาไปที่จักรราช จักรราชหลอกนิดนึงครับ โยนมาสวยครับตรงนี้ ต้องสกัดออกมาจากราชอีกทีหนึ่ง ปล่อยเอาไปได้ลูกเตะมุมครับโอ้ กฤษดาเพียรดิตเป็นคนเตะ โยนมาแล้วก็ลูกนี้เตะจะพงขึ้น ก็ตัวเก่าครับหมายเลข18ก็ยังเป็นตัวเก่า ญี่ปุ่นก็ยังไม่เปลี่ยนตัวเหมือนกันวรวุฒิศรีมาคะออกมาทางขวาแม้จะให้กับสนอทางด้านกฤษดาเพียรดิตก็ยังไม่ได้ วันนี้พงธรช่วยได้เยอะนะครับเป็นข้างหน้าที่ตามไล่ลงมา
ครับ
ทำให้ ข้างหลังเรามีโอกาสดักทางลูกนี้โยนเข้าไปก็ไม่พ้นนาที พงธรกฤษ ดาออกมาจะให้วรวุฒิไม่พ้นคาซู คาซูฝากบอลชิงแล้วก็มาเอโซโนะครับมาเอโซโนะยังได้อยู่แล้วลูกนี้ทะลุเข้าไปลูกส้นอามายังได้อยู่ไทยชิงว้า โอ้โหเขาเล่นสั้นๆกันในกรอบเขตโทษนี่อันตรายครับญี่ปุ่นนี่แหละครับมาเอโซโนะ
เป็นลูกล้ำหน้าไปก่อนแล้วด้วยนะครับ
ล้ำหน้าไปแล้ว
ที่จะยิงประตูนิดหนึ่งครับโดยเฉพาะระยะ 25 หลานี่สนอวรวุฒิหรือว่าสุรชัยทางอาจารย์ชวิตกำชับเลยครับว่าให้ยิงไว้ก่อนนะครับ
อ๋อยาล่าให้นานามิและลูกนี้ วรวุฒิเข้ามานานามิจ่ายไปที่มาเอโซโนะมาเอโซโนะนี่พลิกตัวยิงครับลูกนี้มาเฉียวครับเฉียวไปนิดเดียวนี่แหละครับตัวแกเอวเร็วเหลือเกินครับ ไมโซโนะครับเกือบไปแล้ว <laughs> นอนยิ้มหวานอยู่นี่ก็คือหมายเลข5ของไทยจากราชโทนหงสา โอ้โหหักข้อเท้า โชคยังเข้าข้างเราอยู่ มาที่อิฮาระ เอาไปที่โอมุระ ดุสิต สุรชัยสนอสวยครับชิงตรงนี้สุรชัยใจเร็วให้พงธรแล้วก็เนติพงศ์วิ่งออกมา วรวุฒิจ่าย วรวุฒิพยายามจะให้ยังสองอกสองใจวรวุฒิวันนี้ ทำเสียหลายลูกคนดูชักยังไม่พอใจ ออกมาทางด้านของยามากุชิ ให้มาเอโซโนะ เรียกปิยพงศ์นะครับ เรียกปิยพงศ์แล้วครับคนดูทั้งสนาม
หน้าที่จะถูกเปลี่ยนตัวออกไปในอีกไม่กี่นาทีข้างหน้าครับ
กฤษดาจ่ายไปพงธรสุรชัยเบิ้ลทีเดียวให้กับเนติพงศ์สวยครับเนติพงศ์บอลลง ยังไม่มีใคร เนติพงศ์ ไปเองครับเนติพงศ์ไปเองฝากบอลชิงกฤษดาไปแล้วเนติพงศ์ลูกนี้ครับ ลูกนี้ถูกแซนด์วิชครับผู้ตัดสินบอกให้เล่นไม่เป็นไร <laughs> สวยครับตัดสินใจดีนะ
ครับ
เบิ้ล double pass กันในเขตอันตรายดูนะครับ มาลูกนี้ จังหวะญี่ปุ่นมาสกัดได้พอดี
อาจจะนะครับ อาจจะแทนเนติพงศ์ก็ได้ครับเพราะว่าพงศ์ธรนี่ยังไว้ช่วยไล่ในเกมรับได้นะครับ
ญี่ปุ่นก็พยายามจะบุกขึ้นไปสนอ เอาบอลลงญี่ปุ่นเติมขึ้นมานานามิแทงทะลุไปเจอนาทีหลอกหลอกแล้วก็ลูกนี้จังหวะ โอ้ยจังหวะที่นาทีจะหลอกครับญี่ปุ่นยิงเข้าไป โดยหมายเลขเท่าไหร่ครับคุณ
โชจิโจครับเป็นคนยิงครับหมายเลข 18นะครับ
โชจิโจ
ยิงได้ในนาทีที่21ของครึ่งหลังครับ
1-0ครับญี่ปุ่นนำไทยไป ดูภาพช้าๆกันอีกทีหนึ่ง ยิงด้วยเท้าซ้ายเข้าเสาไกลเลยครับ สุดปัญญาที่ ชัยยงจะสกัดไว้ได้เลยครับออกมาปิดมุมแล้วแต่ว่าไม่ถึงครับไม่ถึง ปิยพงษ์มาที่กฤษดา กฤษดาจะพยายามจ่ายให้อภิรักษ์ศรีอรุณ โดนโชจิโจสกัดล้มลงไปครับกฤษดายังนอนอยู่แล้วครับปิยพงษ์ได้บอล ปิยพงษ์ยังไม่ยิงครับ ปิยพงษ์ลองส่องซ้ายมาสองอกสองใจว่าจะให้หรือจะยิง เกือบไปแล้วครับ สุรชัย พยายามจะแทงบอลให้อภิรักษ์หลบ คืนกับหลังมาที่สนอตาข้ามหัวกองหลังโซมามง สุรชัย อภิรักษ์ สนอ นี่ อภิรักษ์ครับอภิรักษ์จ่ายง่ายๆให้กับสุรชัย ง่ายๆแล้วครับ ลองส่องมาเบาไปครับสุรชัยจิร จตุรพัทรพงศ์
เป็นการยิงเข้ากรอบครั้งแรกของไทยเราในครึ่งหลังนะครับ
โซมาออกมาเอสโน โยนปั่นเข้าไปนาทีมง มาเอสโนตามไปทีนึง จะให้กับคาซูดุสิตมาที่สุรชัยดุสิตอีกทีนึง ดุสิตออกมาให้กับอภิรักษ์มาปิยพงศ์ครับปิยพงศ์ได้บอลปิยพงศ์ยังได้อยู่ โดนบังเอาไว้ครับ โอมระเจอสนอ เนติพงศ์ตามเข้าไป โซ มาตักสวยครับทิ้งมาลูกนี้ไม่โมริชิมาเจอจักรราชถ่ายเข้าไปมาเอโซโนะจ่ายชิ่งมาที่มิวละแล้วก็ลูกนี้ตามไปจนได้สุรชัย จ่ายมาที่ปิยพงศ์มาจะให้กับเนติพงศ์ครับลูกนี้ยังได้อยู่เนติพงศ์บี้ไป คืนกลับหลังดีกว่าโซมา เชื่องช้าไปเยอะนะครับ
ครับ อายุมากขึ้นครับ
นานามิ ดึงเกมให้ไทยปวดแล้วครับตอนนี้ของญี่ปุ่น ยามากุชิ นะครับได้บอลไปแล้วครับไทยโดยสุรชัยจ่ายบอลมาที่ปิยพงศ์ หลบไป2คน3คนหลบไปอีก แล้วก็จ่ายมาเนติพงศ์ยิงเข้าไปแล้วเข้าไปแล
เข้าประตูครับและ 1-1
้วเข้าไปแล้ว โอ้เข้าไปแล้วครับ1-1
แล้วก็เป็นปิยพงษ์แล้วครับที่สามารถที่จะทำได้จริงๆครับยิงไม่ได้แต่ว่าก็ส่งบอลให้กับเนติพงศ์ศรีทองอินยิงครับ
บรรยากาศรอบสนามของเราตอนนี้ครับ
1-1 ครับ
อยากให้จับบรรยากาศรอบสนามดูนะครับ โอ้โห มี ใบไม้ใบท่าปลิวสวัยเลยทีเดียวครับ แล้วก็มีเสียงพลุขึ้นมาด้วยธงชาติไทยผืนใหญ่ขึ้นมาแล้วครับจากลูกเนติพงศ์ศรีทองอินยิงลูกนี้ตีเสมอเป็น1-1โอ้โหบรรยากาศในสนามเหลือเกินครับ จำลูกที่มาราโดน่าส่งให้คานิเกียยิงบราซิลได้ไหมครับบอลโลกปี 90 นี่นะครับ
ลักษณะนี้เลย
ลักษณะเดียวกัน โอ้โหครับ ถึงจะแก่แม้จะเก่าปิยพงษ์พี่อ่อนดูบรรยากาศในสนามครับ โอ้โหคนดูมีความสุขขึ้นมาทันที มายิงกันไม่ยิงก็ไม่ยิงนะ
ครับ
พอยิงกันแป๊บเดียวถึงอีกแล้วครับสุรชัยเข้าไปได้บอลครับให้ล้ำหน้าสุรชัยเข้าไปให้ปิยพงษ์ปิยพงษ์ลงนิดนึงปิยพงษ์ยังได้อยู่ปิยพงษ์พยายามจะเกี่ยวสุรชัยให้ไปที่สนอ ออกมาขวาให้กฤษดา ตักแม่ จ่ายลึกไปหน่อยครับตรงนี้ลำบาก จักรราชต้องขึ้นมาแล้วก็สุรชัยได้บอล สุรชัยมาที่สนอออกไปที่ดุสิตเฉลิมแสน ดุสิตสายซ้ายแล้วครับยิงแหม่ไปชน อภิรักษ์ได้ครับ เกมเปลี่ยนไปทันที กบสนอเกี่ยวสนอยังได้อยู่ ลงมาที่อภิรักษ์หลบไปไม่พ้นครับ บอลไปถึงคาซู มีสุรชัยธีรศิริโชติบังไว้ คาซูเปลี่ยนมาเซลโนะมาไม่พ้นนาที นานามิ มาเซลโนะ นาทีกฤษดา สุรชัย มาที่ปิยพงศ์อีกแล้วครับปิยพงศ์จ่ายให้อภิรักษ์ลูกนี้ลึกไปหน่อยไปถึงนานามิ ปิยพงศ์นั้นตบศีรษะตัวเองครับไม่น่าทำอย่างนั้น บังไว้ สุรชัยสไลด์ดุสิตได้บอล นากำไรยังตามอยู่ดุสิตดังได้ครับ ดุสิตใจซ้ายออกมาให้สนอลองนิดนึงสนอพยายามจะจ่ายเปลี่ยนทิศทางแล้วก็ญี่ปุ่นตามไปครับญี่ปุ่น ลูกนี้อภิรักษ์มาช่วยไว้ได้ สนอออกมาขวาสวยครับกฤษดา เพียรดิตไปแล้วครับกฤษดาเนติพงศ์วิ่งทำทางเนติพงศ์กฤษดารับหน่อยยังให้ไป เนติพงศ์ยังได้อยู่ อภิรักษ์ศรีรุนอภิรักษ์โต้มาเนติพงศ์กฤษดา สนอ ไปที่ดุสิต ออกมาที่สุรชัย สนอ ดุสิตครับมาแล้วครับ ดุสิตโยนครับไม่พ้นครับมองออกมาได้ญี่ปุ่นโอ้โหเกมวันนี้สนุกครับ ญี่ปุ่นยังไม่ได้เปลี่ยนตัวนะครับตอนนี้ลูก ยังอยู่ในระหว่างการเล่น จักรราชออกมาที่อภิรักษ์พยายามจะลุกส้นไปที่กฤษดา คา ซูมาจ่ายออกมาสวยมากโซมานาทีไปแล้วนาที แล้วเกี่ยวไป ลูกนี้ไปลูกตั้งเตะครับ โอ้นาทีลอยมาเป็น โอ้อะไรนะที่เขาทิ้งต่อทอร์ปิโดลงไปในเรือรบอ่ะ
พุ่งไปนี่เห็นชัดเลยนะดูนะครับ
พุ่งไปแบบ
และโดนบอลนะครับไม่ใช่โดน
โดนบอลครับไม่ฟาวครับไม่ฟาว
1-1นะครับ
เดี๋ยวคู่หลังนี่ โรมาเนียกับสวีเดนครับโรมาเนียกับสวีเดน ญี่ปุ่นถ่ายบอลออกมาทันไหมโซมาโอ้โห เดี๋ยวพิรักษ์บังไว้ พยายามจะไปถึงเส้นหลังแล้วโยนลูกนี้ขึ้นมองข้ามคานไปครับลูกนี้คาซู อันตรายนะครับปล่อยให้ญี่ปุ่นเปิดเกมข้างๆไปแล้วข้างหน้ามุมนี่
ครับ
คาซูแกแข็งแรงครับ หมายเลข11นี่
ตัวไม่ใหญ่นะครับ175 เซนติเมตรแต่ว่าจังหวะกระโดดดูเดี๋ยวเทคตัวขึ้นไป
สุชัยหลบมาถึงสนอพยายามจะจ่ายขวาไม่พ้นคิตาชว่าคาซูเขาเปิดเกมเร็วทันทีครับแย่งบอลได้นี่เปิดเกมเร็วทันที นานามิ ของไทยแล้วก็ ลงไปเร็ว คาซูเจอกับดุสิตเฉลิมแสนดูลีลาที่เกาโชสิ โยนปั่นเข้าไปมามงไว้ได้จากราช สุรชัย หลอกสวยครับแล้วก็ไหลมาที่อภิรักษ์ศรีอรุณ อภิรักษ์มองเห็นปิยพงษ์และจ่ายซ้ายให้กับเนติพงษ์ครับลูกนี้ลึกไปหน่อย ชิโมคาวะเตะออกไหมไม่ออก เนติพงษ์ก็ฟิตนะคุณผู้ชม
ครับ
วิ่งไล่ตลอดครับ ไทยเราชักเหนื่อยครับเดินเกมนิดนึงล่าสุด
ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าวันนี้เสมอได้นี่นักเตะไทยใจเฮส่วนญี่ปุ่นนั้นจะซึมออกจากสนาม โยนเข้าไปแล้วลงนี่ไม่พ้น สุรชัยอ้าวเตะ โอ้นี่ครับต้องอย่างนี้หลังเท้าสุรชัย
ถ้าเสมอในวันนี้จะเป็นการเสมอกันครั้งที่3นะครับแล้วก็จะเป็นครั้งแรกที่เสมอกันแบบมีการยิงประตูกันเกิดขึ้น ก่อนหน้านี้2ครั้งนี้เสมอกัน 0-0 ทั้ง2ครั้งครับ
โอ้โหจักรราชครับจักรราชโทนหงสาช่วย เรื่องยากเป็นเรื่องง่ายไป สุรชัยนี่ ญี่ปุ่นนี่เตรียมไว้สำหรับคัดเลือกฟุตบอลโลกนะครับในเดือนมีนาคมนี้ <laughs> ปิยพงษ์ยกเท้า
อิฮาร่าครับไปผลักปิยพงศ์
<laughs> นี่ ของเราก็ได้เป็นใบเหลืองใบที่4ครับวันนี้ของไทยเรา3ใบ ญี่ปุ่น3ใบ จับมือกันหน่อยหนึ่งแม่อาวุโสทั้งคู่อาวุโสสิ อามะพันเตแล้วครับแม่อย่างนี้
เก๋า เก๋าที่สุดในทีมทั้งคู่นะของทั้งสองทีม
โอ้โหได้ใบเหลืองนาทีสุดท้าย ได้ใบเหลืองนาทีสุดท้ายครับ เราก็เป็นนั้นว่าไทยเราเก็บไป1แต้มครับ เสมอญี่ปุ่นได้